ครับสวัสดีครับทุกคนครับก็ เวฟ 125i ครับตัวไฟเลี้ยวบังลมครับ ก็ตัวนี้ ไอ้ MAP sensor ครับเสียครับ ซึ่งตัว MAP sensor ตัวนี้ครับก็จะทำหน้าที่ หลักๆอยู่2อย่างครับคือ ไอ้ตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งกับ วัดแรงดันอากาศในท่อ ID ครับ ซึ่งก็จะ ส่งผลทั้งสองค่าครับ ไปให้ กล่อง ECM ครับเพื่อ ประเมินผลร่วมกับเซ็นเซอร์ตัวอื่นครับเพื่อจะจ่ายน้ำมัน ให้เหมาะสมต่อไปครับ ถ้าตัวนี้เสียครับก็จะทำให้เกิดอาการ รถเร่งไม่ขึ้นครับ เร่งแล้ววูบ อาจจะบางทีก็เดินเบาไม่ได้ครับก็ จะดับแบบทันทีทันใดครับ นี่ครับก็ดูสภาพเอาก็ได้ครับสำหรับการเสียครับ นี่ครับถ้าแตกลายงานแบบนี้ครับก็ใช้มานานครับ ก็ 125i ตัวไฟเลี้ยวบังลมครับก็อายุ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ติดกับ รถมาตั้งแต่แรกเลยครับยังไม่ ได้มีการเปลี่ยน ก็ที่เป็นเห็นเป็น หลักเป็นก้านยาวๆขึ้นมาก็ตัวนั้นจะเป็น เซ็นเซอร์ตัววัด แรงดัน อากาศครับในท่อ ID ครับ แล้วก็ตัวที่ หมุน ตามอยู่ตัวนั้นก็จะเป็นตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ครับก็เป็นตัวใหม่ครับ ตัวนี้เป็นของธรรมดาทั่วไปครับ ของแท้น่าจะ1,000 กว่าบาทครับของธรรมดาทั่วไปก็ไม่ถึงพันครับ ก็จะน่าจะเกรดพอใช้ได้ครับตัวนี้ครับเกรดน่าจะถือว่าเกรด A ก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งตัวที่จะพ้องครับว่าไอตัว ตรวจจับ ไอสัญญาณครับ ตัวนี้ครับ MAP sensor ตัวนี้ครับที่ จะ บอกได้ก็คือหัวเทียนนะครับ จะมีอาการค่อนข้างจะ อากาศ ส่วนผสมจะหนาครับพูดง่ายครับแล้วก็ถึงขั้นเปียกแฉะครับ เนี่ยครับเป็นหัวเทียนตัวใหม่นะครับเมื่อกี้ครับ ที่ผม เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับอาการก็อย่างที่เห็นครับ แล้วก็ นอกจากบิดเร่งไม่ขึ้นเร่งและวูบแล้วครับแล้วก็จะท่อก็ยังมีควันค่อนข้างเยอะครับ ก็คือส่วนผสมหนาเกินไปนั่นแหละครับ ถ้าเป็น รถคาบูก็คือน้ำมันท่วมครับ นี่สภาพของหัวเทียนทั้งเก่าและใหม่ครับ ใหม่ก็สตาร์ทไม่กี่ทีครับ ก็สภาพก็อย่างที่เห็นคือเก่าไปเลยครับ นี่ครับตัวใหม่ ก็ น่าจะเป็นสินค้าเกรด A ครับ ก็ถ้า รถ ใครครับที่ขี่ เหมือนกับ เดี๋ยวดีเดี๋ยว เร่งขึ้นเดี๋ยวขี่ได้เดี๋ยวเร่งไม่ขึ้นเดี๋ยววูบอะไรประมาณนี้ครับก็ ลองสังเกตตัวนี้ดูครับ แล้วก็ หัวเทียนครับอาจจะ เปียกแฉะ ถ้าออกอาการนี้ครับโอกาสที่ตัวนี้จะเสียก็ มีเยอะครับ คือ ถ้าไอตัว MAP sensor ครับไม่สามารถส่งสัญญาณทั้ง ตำแหน่งลิ้นเร่งและก็ แรงดันอากาศครับ ภายในท่อไอดีครับไปที่กล่อง ECM ครับ ตัวนี้ไม่ส่งสัญญาณไปครับตัว กล่อง ECM ก็ไม่สามารถที่จะจ่ายน้ำมันให้เหมาะสม กับ อากาศที่เข้ามาได้ครับพูดง่ายครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับการเดาจ่ายครับ ก็จะจ่ายเยอะเกินไปครับ ทำให้น้ำมันท่วม ก็ ผมก็น่าจะเข้าใจอยู่ประมาณนี้ครับน่าจะหลักการทำงานก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าใครมี รายละเอียดที่มันมากกว่านี้ก็ช่วย คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันครับ นะครับก็จะมี น็อตจะมีบุ๊ทอยู่ตัวหนึ่งครับ ก็ ราคาก็ค่อนข้างสูงครับต้อง เช็คและตรวจสอบแล้วก็ประเมิน อาการเสียให้ดีก่อนครับที่จะ ทำการเปลี่ยนในกรณีที่ไม่มีเครื่องวัดครับ ครับก็ สตาร์ทติดง่ายครับก็เดินเบาก็ไม่เรียบครับแล้วก็เร่งก็ยังไม่ติดมือเท่าไหร่ครับ ก็ต้องมีการลบโค้ดครับ ก็ จุดเดิมครับปลั๊กแดงครับหรือปลั๊กตรวจสอบรหัสเสียครับ นี่ครับก็เครื่องมือก็เหมือนเดิมครับสายไฟครับ นี่ครับก็เสียบ ด้านซ้ายมือครับบนล่างครับ ให้ตัว เอาตัวที่ล็อกไว้ด้านบนนะครับ นะครับก็ เสร็จก็เปิด สวิตช์กุญแจครับ นะครับก็ รหัส7อุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ รหัส8ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวจับตำแหน่งลิ้นเร่งครับ ก็เราไม่ต้องสนใจครับ เราจะลบแล้วครับลบก็คือ ถอดออกไม่เกิน5วิครับแล้วก็กลับใส่ที่เดิมครับ แล้วไฟกระพริบ ตลอดแบบนี้ก็ถือว่าลบโค้ดสำเร็จครับ ครับก็ต่อไปก็ทำให้ รีเซ็ตกล่องครับ ก็เสียบคาไว้แบบนี้ก่อนครับสำหรับปลั๊กแดงครับ นี่ครับเสียบคาไว้แบบนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาถอด ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็เอาสายไฟอีกเส้นหนึ่งครับที่ ตัดไว้ลักษณะเดียวกันครับ ก็ปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็มีอยู่2รูพอดีครับเสียบเข้าไปครับ นะครับก็เสียบ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์กุญแจครับ หลังจากเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ถอดออกภายในไม่เกิน10วิครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ ห้ามเปิดนะครับหลังจากเราปิดและห้ามเปิดจนกว่าเราจะถอด เราจะเสียบปลั๊กอุณหภูมิน้ำมันเครื่องครับ ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยก่อนครับ นะครับก็รีเซ็ตกล่องสำเร็จครับ ไฟขึ้นค้างครับ ก็หลังจากนั้นก็ถอดสายไฟที่ปลั๊กแดงออกครับ ครับก็เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยน ตัว MAP sensor ครับ ก็ผมลืมบอกไปครับว่า รหัสเสียครับรถคันนี้ครับก่อนที่จะถอดซ่อมครับ ก็รหัส8รหัส9ครับแล้วก็ตามด้วยรหัส12ครับ ซึ่งรหัส8ก็คือ ไอตัว จับนะฮะ ลิ้นเร่งครับกับตัว MAP sensor นี่นะครับแล้วก็รหัส9ครับคือ อุณหภูมิ อากาศในท่อ ID ครับ แล้วก็รหัส12ก็เป็นหัวฉีดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ